สวัสดีครับผมแซงจากแบรนด์ลีโอวูดนะครับมีลูกค้าหลายคนถามเข้ามาไม้พื้น SPC คืออะไรดีอย่างไรและข้อเด่นข้อด้อยเขามีอะไรนะครับผม นี่ครับไม้พื้น SPC นะครับผมตอนนี้นะครับเป็นความนิยมและความต้องการของลูกค้าหลายๆคนนะครับผม ไม้พื้น SPC นะครับผม ผลิตมาจากพลาสติกนะครับผสมกับแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับผมปิดผิวด้วย ลายไม้พลาสติกนะครับเพื่อให้ผิวสัมผัสนะครับผมของไม้พื้นนะครับเหมือนไม้จริงๆนะครับผมตีลิ้นรอบด้านนะครับเพื่อในการประกอบนะครับและการติดตั้งนะครับ ประกอบและการติดตั้งง่ายมากนะครับไม่ต้องใช้กาวนะครับ จะเป็นระบบคลิกล็อกนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ติดตั้งได้ง่ายนะครับลูกค้าหรือเจ้าของบ้านนะครับสามารถติดตั้งเอง ทำเองได้เลยนะครับผม นะครับจุดเด่นและความแตกต่างของกระเบื้อง SPC และกระเบื้องยางนะครับกระเบื้อง SPC นะครับและกระเบื้องยางนะครับมีความหนาเท่ากันนะครับหรือใกล้เคียงกันถึง 4-5 มิลนะครับ กระเบื้อง SPC นะครับจะมีความแข็งแรงมากกว่ากระเบื้องยางนะครับเวลาเราปูนะครับผมจะให้ความเรียบและเนียนกว่ากระเบื้องยางนะครับกระเบื้อง SPC นะครับยังคุณสมบัตินะครับผม การทนชื้นนะครับผมทนปลวกกันมอดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ข้อพึงควรระวังนะครับผมเพราะวัสดุนะครับมีความหนาแค่ 4-5 มิลนะครับไม่เหมาะสำหรับพื้นคอนกรีตที่ไม่เรียบพอนะครับ เรานะครับผมควรปรับพื้นให้เรียบก่อนปูวัสดุตัวนี้ลงไปนะครับ เป็นวัสดุที่เหมาะสำหรับตกแต่งบ้านในช่วงนี้เลยนะครับผมเจ้าของบ้านนะครับผมสามารถตกแต่งเองได้นะครับลดต้นทุนลด การติดตั้งลดประหยัดเวลานะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อได้ที่ทรัพย์สกลโฮมโชว์แม่สายนะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงเบอร์ 0931467240 นะครับสามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้นะครับ สามารถให้คำปรึกษาลูกค้าก่อนตัดสินใจ ลูกค้าได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ